สวัสดีครับวันนี้ผมมากับตองนะครับเนี่ยฮะ บรรยากาศจตุจักรตอนนี้คึกคืนมากเลยครับ ดูฮะ คนกับต่างชาตินี่เยอะมากเลยฮะ เขากลับมาเที่ยวแล้วนะครับ ตอนนี้ จตุ จตุจักรคนเยอะมากเลยตอนนี้เนี่ยฮะ โอ้โห ต่างกับช่วงที่เรามาช่วงโควิดเนาะ ตอนนี้คือแบบอื้อหือเยอะมากเยอะจริง ๆ ครับ เนี่ยฮะสองพันยี่สิบสามแล้ว โอ้โห มันทำให้รู้สึกว่าแบบ รู้สึกแบบ เออเนาะ โหดูมีชุดด้วยนะตองน่าสนใจนะ ไปไปไปหาอะไรกินก่อน
อ่านออกเอาเด็กเขียนมาดิเออเอาเอาดิ อ่าได้มาดิ
อืม อือฮึ ลืม อร่อย